They'll come for you soon.
เดี๋ยวพวกเขาจะมารับเธอ รออยู่ในนี้นะ
I need to make a call.
ฉัน ฉันต้องโทรหาใครสักคน
I need to make a call.
ฉันต้องโทรหาใครสักคน
Hello, Child Protective Service.
สวัสดีค่ะ ศูนย์พิทักษ์เด็กค่ะ
Hello, I need to report an instance of child abuse.
สวัสดีครับ
Address, please.
ผมต้องการรายงาน
twenty-seven Riverside Street.
การประพฤติผิดต่อเด็ก
twenty-seven Riverside Street.
Sir, tell me your name.
ช่วยบอกชื่อคุณด้วยค่ะ
I need to visit that house as soon as possible.
ฉันต้องไปที่บ้านหลังนั้นโดยเร็วที่สุด
Hello,
สวัสดีค่ะ Samantha อีแวน จากศูนย์พิทักษ์เด็ก
May I come in?
ขอเข้าไปหน่อยนะคะ
Um,
สวัสดีครับ
yes, of course. Come in.
เชิญเข้ามา
So, Mister
เอ่อ คุณ
Jason Clark. I'm a police officer in this district.
เจสัน คลา ร์ก ผมเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตนี้
We received an anonymous call about child abuse
เราได้สายลึกลับ
place at this location.
รายงานการกระทำผิดต่อเด็ก
Child abuse?
ในเขตนี้ค่ะ
No children live here. The caller was mistaken.
ที่นี่ไม่มีเด็ก
What do you need? I'm very busy.
ผมยุ่งมาก คุณต้องการอะไร
Does anyone else live with you?
มีคนอื่นอยู่กับคุณไหม
No, I live alone. I'm divorced.
ไม่ ผมอยู่คนเดียว ผมหย่า
I think he's lying to me, but why?
ฉันคิดว่าเขาโกหกฉัน แต่ว่าทำไม
This definitely belongs to a child. Is he lying to me?
กระเป๋านี้ต้องเป็นของเด็กแน่ เขาโกหกฉันใช่ไหม
You have a son, right?
คุณมีลูกชายใช่ไหม
Yes, his name is Kevin.
ใช่ครับ เขาชื่อเควิน
He lives with his mother.
เขาอยู่กับแม่ของเขา
Several years.
ผมไม่เห็นเขามาหลายปี แล้ว
If you're not out of questions, I have things to do.
ถ้าคุณหมดคำถามแล้ว ผมมี
I'm sorry for disturbing you, Mister Clark.
งานจะต้อง ทำ
Clearly the caller was mistaken.
ขอโทษที่รบกวนมิสเตอร์คลาร์ก
Something strange is going on, but Mister Clark won't tell me anything. I'll have to find out for myself.
มิสเตอร์คลาร์กไม่ได้บอกอะไรฉันเลย ฉันจะต้องค้นหาด้วยตัวเอง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Paranormal Pursuit นะคะ เป็นเกมสืบสวน ตอนนี้เราก็จะมี task task ของเราคือ Jason Clark is hiding something find out what it is Jason Clark กำลังซ่อนอะไรอยู่ เราจะมาค้นหาว่ามันคืออะไรนะคะ ก็คือเจสันได้ขังลูกของเขาคือ Kevin ไว้ที่ชั้นใต้ดินของบ้านหลังนี้นะคะ ซูมเข้าไปดู ตรงนี้มีเหล็กอยู่นะ เราสามารถหักลวดได้ ตอนนี้เป็นตะขอแล้ว ตู้ไปรษณีย์เฟมัสลอร่ายังเป็นเด็กที่มีความจำเป็นเลิศนะคะ ถูกลักพาตัวไป เรายังไม่มีข่าวเกี่ยวกับเอมม่าปาร์เกอร์ เด็กห้าขวบ นักเปียโนที่มีการได้ยินเป็นเลิศนะคะ อันนี้เป็นข่าวในตู้จดหมายนะ เกี่ยวกับเด็กที่มีความสามารถพิเศษ ลงรถนะ
Open sesame?
เหมือนประตูมันจะไม่ค่อยดีนะ เราต้องหาบางอย่างมา เอ่อ ง้างประตูไว้ ตรงนี้มีกุญแจอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นท่อน้ำรั่วนะ ตู้โทรศัพท์
I know, I know, private property.
ฉันรู้มันเป็นที่ส่วนบุคคล เรามีกุญแจที่จิกมาแล้วนะคะ โอเค นี่ไงมีเด็กถูกขังอยู่ในนี้
What was that? I knew something was wrong.
ฉันรู้แล้วว่า
I need to call the police.
มันต้องมีอะไรผิด ฉันต้องโทรหาตำรวจ อ้าว แบตหมดซะนั้น Achievement Unlock Watchful Citizen เราต้องมีเครื่องมือที่จะเปิดนะคะ ใช้มือไม่ได้ แพลง เศษไม้ เก็บไว้ก่อน พลาสเตอร์นะ ปูนพลาสเตอร์ เก็บไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราต้องหาของมางัดตรงนี้นะคะ ใช้นี่ได้ไหม ไม่ได้ เราโทรแจ้งตำรวจดีกว่านะคะ
Don't poke your nose into this matter, Miss Evans.
อย่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้
For your sake,
มิสอีแวน
I suggest you leave.
ผมแนะนำให้คุณ
So the police are involved.
ออกมาซะ
Well, I have to save the boy on my own.
ตำรวจเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วย งั้นเราจะต้องสืบสวนเองแล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูในโรงรถว่ามีอะไรบ้างนะ Collection Coin เก็บมาก่อนนะคะ ตรงนี้เหมือนเป็นแม่พิมพ์ตาตำรวจ สักอย่างหนึ่งนะ อันนี้กะละมัง เก็บกะละมังมา โอเค ตู้เซฟนะ เราต้องการกุญแจที่เป็นเหมือนตาตำรวจนะคะ ยังเปิดไม่ได้นะ กล่องนี้ทำอะไรได้บ้าง อ่า เราจะหยิบของบนนี้ได้ไหม เชลฟ์สูงเกินไปนะคะ มีไฟฉาย อันนี้อะไรเอ่ย วาล์วน้ำ โอเค เดี๋ยวเราน่าจะต้องไปหล่อตัว ตัวนี้นะ ตัวแบช ตำ ตำรวจเนี่ยนะคะ ออกมาก่อน ตรงนี้ที่ท่อน้ำรั่วอยู่นะ อันนี้เป็นพลั่วเล็กๆนะคะ เก็บมา อ่า ลองน้ำหน่อย โอเค เดี๋ยวเราไปทำตาตำรวจกัน อ่า ทีนี้เราก็ทำตาของเราเองได้แล้วนะ ทำยังไงล่ะ <coughs> เอาพั่วตักนะ โอเค ได้ตาตำรวจแล้วนะคะ เอ๊ะ ทำไมใช้ไม่ได้ล่ะ อ๋อ ต้องหมุนก่อน โอเค มีมีดพับอยู่ข้างในนะ อันนี้เป็นครีมตัดลวดนะคะ อ่า เราเข้าไปช่วยเด็กได้แล้ว ออกมาก่อน อ่า เจอเด็กแล้วนะคะ คุณเป็นใคร ฉันชื่อ Samantha ไม่ต้องกลัว ฉันมาช่วยคุณ เธอชื่ออะไร ผมชื่อ Kevin Kevin พ่อเธอขังเธอไว้ในนี้เหรอ เขาไม่ใช่พ่อผม เขาเป็นพ่อเลี้ยง ผมไม่มีพ่อแม่ โอเค ไม่ต้องกังวลนะ ทุกอย่างจะโอเค เขาขังเธอไว้ทำไม เขาพูดว่าบางคนจะมาเอาตัวผมไป เขาบอกให้ผมรออยู่ในนี้ ไม่มีใครจะเอาตัวเธอไป ฉัน ฉันไม่ยอมให้ใครทำอย่างนั้นหรอก เธอทำให้สิ่งของบินขึ้นได้ยังไง ผมไม่รู้ครับ มันแค่เกิดขึ้นเอง ผมอธิบายไม่ได้ Kevin มีอะไรอยู่ในห้องมืด มีแค่เครื่องซักผ้าเท่านั้นเอง มีประตูอยู่ข้างบนนะคะ เรา ฉันพยายามจะเปิดประตูนั้นแล้วเราจะได้ออกไปด้วยกัน โอเคนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราช่วยเด็กได้แล้ว เราจะต้องเอ่อออกไปจากที่ตรงนี้นะคะ จากบ้านหลังนี้นะ ก็ยังไง part แรกขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ยังไงเดี๋ยวมาต่อกัน part สอง กับ Paranormal Pursuit นะคะ